สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวครีมกล่องแดงของซีรีส์ยูนะคะ จะมารีวิวซีรีส์ยูนะคะครีมซีรีส์ยูนี้ก็คือครีม ที่บำรุงผิวช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ใครที่เป็นฝ้าหนาๆนะคะ เป็นสิวเห่อๆเป็นสิวสเตียรอยด์นะคะ แพ้สารสเตียรอยด์มานะคะ ตัวนี้เอาอยู่เลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ แล้วก็รูขุมขนไม่กระชับ อันนี้เห็นผล 100% นะคะ เจอมากับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกว่าครีมกล่องแดงมีอะไรมั่งนะคะ ว่าดียังไงนะคะทำไมแจ๋วถึงตัดสินใจใช้ของซีรีส์ยูนะคะ ค่ะมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูกันเลย ค่ะซีรีส์ยูกล่องแดงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมี ครีมกลางวันกลางคืนแล้วก็กันแดดนะคะกลางวันกลางคืนกันแดด ตัวนี้นะคะ ตัวครีมกลางวันจะช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนนะคะ กระชับนะคะ ส่วนกลางคืนจะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ใครที่เป็นสิวเห่อสิวสเตียรอยด์นะคะ ตัวนี้สิวจะยุบแล้วก็หายเลยนะคะ แล้วหน้าจะเกลี้ยงเกลานะคะ แล้วหน้าคุณจะผ่องใสขาวกระจ่าง แน่นอน 100% ค่ะ ถ้าลองใช้แล้วจะติดใจแน่นอนนะคะ และครีมตัวนี้มีแบบอะไรที่แบบว่าแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะ สารสกัดจากโสมแดงจากประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็มีโรงงานของตัวเองอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วทีนี้การผลิตก็เทียบเท่าแบรนด์เกาหลีด้วยนะคะ ในแบรนด์นี้นะคะมีหลายอย่างนะคะ ที่อยู่กับที่เป็นของซีรีส์ยูนะคะ ก็จะมี ไอเจลเซรั่มนะคะ เซรั่ม oil นะคะ เป็นเซรั่ม oil ตัวนี้จะช่วยให้ผิวเนียนกระชับ รูขุมขนกระชับผิวหน้าใสฉ่ำวาวนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้หน้าดูเด็กขึ้นด้วยค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจลวิตามินนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัวนี้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวครบเซตให้ดูเลยนะคะ ค่ะ จะมารีวิวให้ดูเลยนะคะ ค่ะ เนี่ย ตัวนี้เป็นกันแดดนะคะ น่าใช้มากเลยนะคะ สีแบบออกครีมครีมนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากไข่มุกนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลางวันนะคะ กลางวันจะเป็นเนื้อสีขาวๆนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ หอมมันอ่อน หอมไม่มากนะคะ หอมมันอ่อนไม่แพ้นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนกลางคืนก็จะเป็นเนื้อสีขาวเหมือนกัน มันจะไม่มีสีนะคะ จะไม่ผสมสีนะคะ เพื่อเป็นการแบบลดการอาการระคายเคืองต่อผิวนะคะสำหรับการใช้นะคะ ขั้นตอนแรกในการใช้นะคะ ตอนเช้าล้างหน้าเสร็จ เราก็ใช้ครีมกลางวันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยกันแดดนะคะ นอกเหนือจากตัวอื่นแล้วนะคะ พอตอนกลางคืนนะคะ เราก็ใช้ครีมกลางคืนนะคะ ครีมกลางคืนเสร็จเราก็ทากันแดดอ้าวทำไมถึงทากันแดดด้วยบางคนบอกว่ากันแดดเขาไม่ให้ทาตอนกลางคืนมันจะอุดตันทำให้รูขุมขนอุดตันแล้วก็ทำให้เกิดสิวแต่กันแดดตัวนี้แตกต่างจากกันแดดตัวอื่นมากๆเลยนะคะกันแดดตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้นแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะคะผิวหน้าดูอิ่มน้ำนะคะสดใส วาวนะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าน่าจะฉ่ำน่าจะวาวเลยนะคะแล้วจะผิวจะชุ่มชื้นขึ้นนะคะตัวนี้สำหรับใครที่เป็นฝ้าหนาๆนะคะแนะนำเลยนะคะให้ทาบริเวณที่เป็นให้ทาทั่วหน้าแล้วก็ย้ำบริเวณที่เป็นฝ้านะคะสำหรับครีมตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ทากันแดดทับลงไปนะคะตัวนี้นะคะ จะเห็นผลกี่วันนะคะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่7วันแรกนะคะรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นหน้าสว่างขึ้นนะคะ14วันก็เริ่มจะกระจ่างใสขึ้นนะคะ1เดือนก็เริ่มจะขาวใสขึ้นนะคะใช้ไป 2-3 เดือนถึง6เดือน9เดือนก็จะเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะตัวนี้มีข้อดีก็คือมันไม่มีสารอันตรายนะคะไม่มีสารอันตรายทดสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยแล้วนะคะและก็เห็นผล 100% ใครที่อยากมีหน้าฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีอย่าลองมาใช้ซีรีส์ยูกันนะคะนอกจากกล่องแดงแล้วนะคะยังมีนอกจากกล่องแดง10กรัมแล้วนะคะยังมีตัว20กรัม แล้วก็เซรั่ม oil แล้วก็เจลวิตามินแล้วก็เจลล้างหน้าด้วยนะคะและอีกตัวหนึ่งสครับหน้าเดี๋ยวรอบหน้านะคะเราจะมาบอกอีกว่ามีตัวไหนบ้างเราจะเอาให้ครบเซตเลยนะคะเดี๋ยวรอบหน้านะคะรอบนี้ทา ครีมกลางวันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทากันแดดเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เราจะมาทากันแดดย้ำให้ดูอีกว่ามันกันแดดมันดีขนาดไหนนะคะรับรองว่า ใช้แล้วต้องติดใจแน่นอน 100% นะคะ นี่ค่ะเนื้อกันแดดมันจะเป็นสีนี้นะคะแล้วเราก็มาแตะบริเวณอย่างเงี้ยนะคะ น่ะค่ะเห็นไหมเวลาเราลูบลงไปอ่ะหน้ามันจะเนียนเลยเห็นไหมคะนะคะเห็นไหม หน้ามันจะเนียนเลยเห็นนะคะเวลาเราลูบลงไป นะคะ เกลี่ยง่ายค่ะ เราไม่ต้องไปทารองพื้นนะคะไม่ต้องไปทารองพื้นไม่ต้องไปทาแป้งตลับไม่ต้องไปทาแป้งพับหนาๆนะคะใครอยากทาก็ไม่เป็นไรนะคะไม่มีข้อห้ามนะคะใครอยากทาใครอยากแต่งหน้าก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าวันไหนเราอยากโชว์หน้าสดแล้วก็อยากหน้าฉ่ำวาวแบบนี้นะคะไม่ต้องทารองพื้นไม่ต้องทาไอ้พวกแป้งตลับแป้งอะไรเลยนะคะทาแค่กันแดดแล้วก็ปัดแก้มนะคะกรีดตาปัดมัสคาร่าไปแล้วออกไปข้างนอกได้เลยเดินสวน ทางใครเขาก็จะมองค่ะว่าหน้าเราทำไมใสจังนะคะมีออร่าถ้าใครอยากหน้าฉ่ำหน้าวาวเหมือนสาวเกาหลีนะคะอย่าลืมซีรีส์ยูไปใช้กันนะคะรับรองว่าเห็นผลแน่นอน 100% ค่ะตอนนี้ใช้มาแล้ว2เดือนรู้สึกว่าหน้าอิ่มน้ำขึ้นนะคะแล้วทีนี้จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าตรงบริเวณนี้นะคะแล้วก็หน้าหมองคล้ำแล้วก็กระตรงบริเวณนี้ด้วยนะคะผิวหน้าหมองคล้ำไม่ใสแล้วก็สิวเซียนตรงบริเวณจมูกแล้วก็หน้าผากแล้วก็คางแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่มีแล้วนะคะหน้าเริ่มใสสว่างขึ้นแล้วแถมซีรีส์ยูตัวนี้นะคะเวลาเราใช้อ่ะมันไม่ได้ขาวซีดมันไม่ได้ขาววอกนะคะแต่มันช่วยให้หน้าเราฉ่ำวาวแล้วก็หน้าดูเด็กด้วยนะคะหน้าดูเด็กด้วยนะคะถ้าเทียบกับลูกสาววัย13ปีนะคะเหมือนกับพี่น้องเลยนะคะใครที่แบบว่า มีริ้วรอยนะคะ หน้าไม่ขาวไม่ใส แจ๋วแนะนำตัวนี้เลยนะคะ อย่าไปเสียเวลาใช้ครีมที่มันมีสารอันตรายนะคะ ราคาถูกๆนะคะ ตัวนี้ราคามันก็ไม่แพงมากนะคะ แค่ 850 บาทนะคะ แต่ว่ามันเห็นผลระยะยาวนะคะ เห็นผล 100% เห็นผลระยะยาว แล้วก็ไม่มีสารอันตรายต่อผิวหน้าเราด้วยนะคะ ใช้ไปหยุดใช้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราบำรุงต่อหน้าเราก็จะขาวใสไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าใช้แล้วต้องสวยทุกๆคนแน่นอนนะคะ ผิวฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี อยู่ที่นี่ก็มีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาหาเจ๋วได้นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำนะคะ บ๊ายบายค่ะ